อพาร์ตเมนต์ใจกลางเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ตึกสูงสีขาวตั้งอยู่ริมถนนเพรสคอต ชั้นที่ สิบห้า เป็นหนึ่งในชั้นที่มีวิวดีที่สุดของตัวเมือง ผู้คนอาศัยอยู่ในตึกนี้อย่างเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวาย มีระบบรักษาความปลอดภัยและไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติมานานหลายปี จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง มีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งร่วงลงมาจากระเบียง เสียงกระแทกทำให้คนในร้านกาแฟตรงข้ามต้องหยุดหันมามอง ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีใครเห็นภาพชัดเจนว่าก่อนหน้านั้นเกิดอะไร ตำรวจมาถึงในเวลาไม่นาน มีชายคนหนึ่งอยู่ในห้องบนชั้นเดียวกัน เขาคือแฟนของหญิงสาวที่เสียชีวิต เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอเพิ่งพูดว่าไม่อยากอยู่แล้ว เขาให้ข้อมูลว่าผู้หญิงคนนั้นมีอาการเครียด และเขาเองก็พยายามช่วยเธอเท่าที่ทำได้ เขาไม่ได้ถูกจับในวันนั้น เพราะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ ไม่มีพยานว่าเกิดอะไรขึ้นหลังประตูห้อง หญิงสาวคนนั้นชื่อลิซ่าฮาร์นัม อายุประมาณ สามสิบ ปี เพิ่งย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียได้ไม่ถึงปีเต็ม ครอบครัวของเธออยู่ที่แคนาดา เธอมาอาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มที่เป็นนักฝึกสอนด้านฟิตเนส และมีชื่อเสียงในแวดวงสุขภาพของซิดนีย์ ผู้คนรอบตัวมองว่าเขาเป็นคนมีบุคลิกดี พูดเก่ง และเข้าสังคมง่าย เขาดูแลสุขภาพ มีลูกค้าที่นับถือเขาเป็นโค้ชส่วนตัว ไม่มีใครคิดว่าในบ้านหลังนั้นจะมีปัญหาอะไร แต่เพียงไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์ เพื่อนสนิทของลิซ่าเริ่มพูด เธอบอกว่าลิซ่าเคยส่งข้อความขอให้ช่วยพาออกจากห้อง และเคยเขียนว่าฉันถูกควบคุมทุกอย่างแม้แต่โทรศัพท์ ข้อความนั้นถูกลบหลังจากส่งไม่ถึงห้านาที แต่เพื่อนคนนั้นจับภาพหน้าจอไว้ได้ เมื่อครอบครัวของลิซ่ารู้ข่าว แม่ของเธอบินมาถึงออสเตรเลียทันที เธอบอกตำรวจว่าลูกสาวฉันเป็นคนไม่เคยคิดลบกับชีวิต และเธอเคยพูดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้สงสัยคนข้างตัวก่อน คำพูดนั้นทำให้ตำรวจเริ่มกลับมาทบทวนคำให้การของแฟนหนุ่มอีกครั้ง ชายคนนั้นยืนยันว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด เขาให้ความร่วมมือในการตรวจสอบ แต่เมื่อขอตรวจโทรศัพท์เขาปฏิเสธ และเมื่อขอดูกล้องวงจรปิดในอาคารเจ้าหน้าที่พบว่า ช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุประมาณสิบนาที ลิซ่าพยายามเดินออกจากห้อง เธอถือกระเป๋า เปิดประตู แต่ไม่ทันได้เดินไปถึงลิฟต์ ชายคนหนึ่งปรากฏตัวในภาพ แล้วพาเธอกลับเข้าห้อง ในภาพถัดไปไม่มีใครเห็นเธออีกเลย นี่คือจุดที่ทำให้คำอธิบายของชายคนนั้นเริ่มมีช่องโหว่ เพราะเขาบอกว่าเธออยู่ในห้องตลอดเวลาและไม่มีใครห้ามอะไรเธอ แต่ภาพจากกล้องกลับแสดงว่าเธอพยายามเดินออก และเขาคือคนที่พาเธอกลับเข้าไป ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหา แต่เริ่มเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ข้อมูลจากเพื่อนสนิทข้อความที่ถูกลบพฤติกรรมในกล้อง ทั้งหมดเริ่มชี้ว่าลิซ่าอาจไม่ได้มีอิสระเท่าที่คนภายนอกคิด คำถามคือ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูมีชีวิตดี มีแฟนที่ดูใส่ใจ มีบ้านอยู่กลางเมืองใหญ่ ทำไมเธอถึงอยากออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุด และถ้าเธอกำลังหาทางหนี เธอหนีจากอะไร หลังเหตุการณ์ที่ลิซ่าเสียชีวิตจากการตกลงมาจากระเบียงชั้นสูง ตำรวจยังไม่สามารถตั้งข้อหาใครได้ ไม่มีพยานเห็นขณะเกิดเหตุ ไม่มีภาพจากกล้องในห้อง และชายผู้ที่อยู่ด้วยในวันนั้นยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มขอข้อมูลย้อนหลัง เพื่อนของลิซ่าเริ่มพูด พวกเขาบอกว่าลิซ่าเคยเป็นคนร่าเริงมีเพื่อนมาก เธอชอบถ่ายรูป ชอบเดินเล่น และเคยทำงานด้านการเต้น แต่หลังจากย้ายมาอยู่กับแฟนที่ออสเตรเลีย ทุกอย่างค่อยๆเปลี่ยนไป เธอเลิกใช้ Facebook เลิกติดต่อเพื่อนหลายคน และไม่เคยกลับไปเยี่ยมบ้าน คนใกล้ชิดบอกว่าเหมือนเธอถูกลบออกจากโลกทีละนิด แฟนชายของเธอมีชื่อเสียงในวงการฟิตเนส มีลูกค้าระดับไฮโซ รูปร่างดี บุคลิกมั่นใจ แต่ในโลกส่วนตัวเขามีกฎหลายข้อสำหรับคนรัก เจ้าหน้าที่พบข้อความในโทรศัพท์ของเขาที่เคยส่งไปหาลิซ่าว่า วันนี้แต่งตัวโป๊เกินไป อย่าให้ใครมอง เลิกคุยกับเพื่อนคนนั้นซะ เขาไม่ใช่คนดี ถ้าเธอไม่เชื่อฟัง เธอจะไม่มีสิทธิ์ใช้โทรศัพท์ ลิซ่าเคยตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆว่า ค่ะ ขอโทษ พฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายเดือน บางวันเธอถูกห้ามออกจากห้อง บางวันเธอถูกขอให้ปิด จี พี เอส ตลอดเวลา และในบางโอกาสเขาจะตรวจสอบรายชื่อคนที่เธอคุยด้วย ในสายตาของคนนอก เขาคือแฟนหนุ่มสุขภาพดีที่รักคนรัก แต่ในชีวิตจริง ลิซ่าไม่มีอิสระแม้กระทั่งจะโทรหาแม่ เธอเริ่มจดบันทึกด้วยลายมือ มีข้อความว่าเขาเริ่มควบคุมทุกอย่าง และฉันไม่รู้ว่าใครไว้ใจได้บ้าง แม่ของลิซ่าให้การกับตำรวจว่าลูกสาวฉันเริ่มพูดเบาๆในโทรศัพท์ เหมือนมีคนฟังอยู่ข้างๆตลอดเวลา เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบโทรศัพท์ของลิซ่า พบว่าแอปพลิเคชันบางตัวถูกลบ รายชื่อเพื่อนชายถูกบล็อก และไม่มีการติดต่อกับเพื่อนเก่ามานานหลายเดือน แต่ที่สำคัญที่สุดคือ มีข้อความที่เธอส่งให้เพื่อนสนิทคนหนึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนเสียชีวิต ข้อความนั้นเขียนว่าฉันกำลังจะออกไป ถ้าฉันหายไป บอกแม่ที ข้อความนี้ถูกลบจากเครื่องของเธอ แต่เพื่อนคนนั้นจับภาพหน้าจอไว้ ตำรวจเริ่มเชื่อว่าลิซ่ากำลังวางแผนหลบหนี และเธอพยายามทำอย่างเงียบที่สุด ไม่มีเสียง ไม่มีการทะเลาะ ไม่มีการร้องขอความช่วยเหลืออย่างเปิดเผย แต่เธอเริ่มเก็บของไว้ในกระเป๋า แอบส่งข้อความ และหาข้อมูลเรื่องการเดินทางออกจากซิดนีย์ หญิงสาวคนหนึ่งในห้องที่มีประตู แต่ไม่มีสิทธิ์จะเดินออกได้ คำถามคือ ถ้าเธอกำลังหนี ใครคือคนที่เธอกลัว และทำไมเธอถึงคิดว่าไม่มีใครจะเชื่อเธอ อาคารอพาร์ตเมนต์ที่ลิซ่าอาศัยอยู่กับแฟนตั้งอยู่บนถนนเพรสคอต เป็นตึกสูงกลางเมืองที่มีระบบรักษาความปลอดภัย ผู้คนในอาคารไม่ค่อยพูดกันมากนัก ต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เริ่มเดินเคาะประตู สอบถามคนที่อยู่ชั้นเดียวกัน มีหญิงสูงอายุคนหนึ่งให้ข้อมูลว่า บางคืนฉันเคยได้ยินเสียงทะเลาะแต่ไม่ได้ชัดเจนพอจะโทรแจ้งตำรวจ อีกคนหนึ่งบอกว่าฉันเคยเจอเธอในลิฟต์ดูเหมือนเธอไม่กล้าพูดอะไร ไม่มีใครกล้าฟันธงว่าเคยเห็นอะไรผิดปกติ แต่สิ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกันคือ ลิซ่าไม่เคยอยู่คนเดียว ทุกครั้งที่มีใครเจอเธอในพื้นที่ส่วนกลาง เขาจะอยู่ข้างๆ เสมอ เขาคือแฟนหนุ่มของเธอ และดูเหมือนจะเป็นคนพูดแทนทุกคำพูดของเธอด้วย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในอาคาร พบภาพจากวันก่อนเกิดเหตุ ในภาพลิซ่าเดินเข้าไปในลิฟต์ตามด้วยชายคนหนึ่ง ทั้งสองไม่ได้พูดกันในภาพ แต่สีหน้าของลิซ่าดูตึงเครียด เธอกอดกระเป๋าไว้แน่น และพยายามหันหลังให้กล้อง ชายคนนั้นพูดอะไรบางอย่าง ไม่มีเสียง แต่เขาใช้มือแตะที่ไหล่เธอ จากนั้นเธอก้มหน้าและไม่ได้พูดอะไรต่อ ภาพต่อมาในลิฟต์อีกตัวหนึ่ง เธอยืนคนเดียว มองไปยังมุมกล้อง สีหน้าเหมือนกำลังคิดบางอย่าง และในภาพสุดท้ายก่อนที่กล้องจะไม่ได้จับเธออีก เธอกดปุ่มลิฟต์ชั้นล่างสุด แต่ลิฟต์หยุดที่ชั้นสิบห้า นั่นคือชั้นที่เธอพักอยู่ เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งข้อสงสัยว่า เธออาจพยายามออกจากอาคารในวันนั้น แต่มีใครบางคนพาเธอกลับขึ้นไป แม่ของลิซ่าให้การว่า ลูกสาวฉันโทรมาหาฉันเมื่อวันก่อน เสียงเธอสั่นมากเธอพูดแค่ว่า แม่ถ้าอะไรเกิดขึ้นอย่าไว้ใจเขาแล้วก็ตัดสาย ข้อความสุดท้ายที่เธอส่งให้เพื่อนสนิท มีเพียงประโยคเดียวว่า พรุ่งนี้จะออกไปขอให้มันปลอดภัย แต่เธอไม่เคยได้ออกไป ในวันที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบกระเป๋าใบเล็กซ่อนอยู่หลังตู้เสื้อผ้า ภายในมีกุญแจสำรอง หนังสือเดินทาง โทรศัพท์เครื่องสำรองและเงินสด มีเพียงสิ่งหนึ่งที่ยังไม่พบคือจดหมายลา แต่แม่ของเธอบอกว่า ลิซ่าไม่เคยคิดจะจากไปแบบไม่มีคำลา เว้นแต่ว่าเธอไม่มีโอกาสเขียน คำพูดเหล่านี้ไม่ได้ใช้เป็นหลักฐานโดยตรง แต่สำหรับเจ้าหน้าที่มันเริ่มชี้ว่า นี่ไม่ใช่แค่ความเครียดส่วนตัว แต่คือแรงกดดันจากคนรอบตัว ที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางออก ระบบรักษาความปลอดภัยของอาคารบนถนนเพรสคอตติดตั้งไมโครโฟนไว้ในบางจุดเพื่อใช้ตรวจสอบการบุกรุกหรือเหตุการณ์ฉุกเฉิน ไมโครโฟนเหล่านั้นไม่เปิดเสียงตลอดเวลา แต่จะเปิดอัตโนมัติหากเกิดเสียงกระแทกหรือสัญญาณผิดปกติ เช้าวันที่ลิซ่าเสียชีวิต ระบบเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบนาที เสียงที่ถูกบันทึกไว้ คือเสียงผู้หญิงร้องด้วยน้ำเสียงแตกตื่น ตามด้วยเสียงผู้ชายตะโกนตอบกลับอย่างกดดัน ไม่มีเสียงตบตี ไม่มีเสียงข้าวของล้ม แต่มีคำพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหยุดฟังซ้ำหลายครั้ง ชายคนนั้นพูดว่าเธอไม่มีทางหนีฉันไปได้ น้ำเสียงไม่ใช่คำขู่เสียงดัง แต่เป็นน้ำเสียงแน่นนิ่ง เหมือนพูดกับใครบางคนที่อยู่ตรงหน้า หลังประโยคนั้น เสียงเงียบลง ไม่มีบทสนทนาต่อ ไม่มีเสียงเปิดประตู ไม่มีเสียงร้องอีก บันทึกนี้ไม่ได้เป็นหลักฐานเด็ดขาด แต่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตรวจสอบใหม่ ตำรวจเริ่มย้อนดูการเคลื่อนไหวของชายคนนั้นในเช้าวันเดียวกัน ภาพจากกล้องหน้าลิฟต์แสดงว่า เขาเดินออกจากห้องในเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้านาที สวมเสื้อคลุมสีเข้ม ไม่ได้ถือโทรศัพท์ เดินตรงไปยังห้องเก็บของของอาคาร เขาอยู่ในนั้นประมาณห้านาที จากนั้นจึงเดินกลับขึ้นไปชั้นบน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเข้าไปทำอะไร ไม่มีบันทึกเสียงในจุดนั้น แต่ผู้ดูแลอาคารให้การว่าหลังเกิดเหตุพบว่ากล้องบางตัวถูกปิดการทำงานช่วงสั้นๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ เจ้าหน้าที่เริ่มเข้าตรวจค้นห้องพักของเขาอีกครั้ง พบว่าโทรศัพท์ของลิซ่าถูกซ่อนไว้ในตู้เก็บของ มีข้อความบางส่วนที่ถูกลบ และมีร่องรอยการเปลี่ยนรหัสผ่านของบัญชีผู้ใช้งานภายในวันเดียวกัน ชายคนนั้นให้การว่า ผมแค่เก็บของของเธอไว้เพราะไม่รู้จะทำอย่างไร เขายืนยันว่าไม่เคยใช้โทรศัพท์ของลิซ่า แต่ไม่มีหลักฐานว่ามีคนอื่นเข้าห้องในช่วงเวลานั้น ในช่วงเดียวกัน เพื่อนของชายคนนั้นที่เคยออกกำลังกายด้วยกันทุกวัน เริ่มตั้งคำถาม เขาเล่าว่าในสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ เขาเริ่มพูดว่ากลัวจะถูกทิ้ง และบอกว่าถ้าใครคิดจะหนีจากเขาเขาจะรู้ก่อนเสมอ คำพูดเหล่านั้น ฟังดูเหมือนเรื่องล้อเล่นในตอนแรก แต่เมื่อข่าวออก เพื่อนคนนั้นเริ่มรู้สึกว่านั่นอาจไม่ใช่คำล้อเล่นเลย ตำรวจยังไม่สรุปว่าเขาเป็นผู้กระทำ แต่เริ่มตั้งชื่อเขาเป็นบุคคลที่ต้องติดตามในเอกสารภายใน ในขณะเดียวกัน แม่ของลิซ่าได้รับอนุญาตให้เข้าดูห้องพัก เธอบอกว่าของทุกอย่างอยู่ที่เดิมเหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้น แต่ในห้องนั้นเงียบเกินไป และเธอก็สังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง กรอบรูปที่มีภาพของลิซ่า ถูกวางคว่ำหน้าไว้ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำ ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเกิดขึ้นก่อนหรือหลังเหตุการณ์ แต่สำหรับแม่ของเธอ มันคือสัญญาณอย่างหนึ่ง ที่บอกว่าคนในห้องนั้นกำลังซ่อนอะไรบางอย่าง สัปดาห์ที่สองหลังการเสียชีวิตของลิซ่า คดีเริ่มถูกพูดถึงในระดับประเทศ สื่อบางแห่งเริ่มรายงานว่าเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับ แต่เริ่มเชิญผู้ใกล้ชิดบุคคลในห้องวันเกิดเหตุเข้ามาให้ข้อมูล หนึ่งในนั้นคืออดีตลูกค้าของชายคนนั้น หญิงวัยสามสิบปลายปลายที่เคยใช้บริการฝึกฟิตเนสส่วนตัวกับเขา เธอให้การว่าเขาเป็นคนจริงจังเรื่องการควบคุม ไม่ใช่แค่เรื่องออกกำลังกาย แต่รวมถึงชีวิตส่วนตัวของคนรอบตัวเขาด้วย เธอบอกว่าเคยเห็นเขาแอบอ่านข้อความในโทรศัพท์ของลิซ่าขณะที่เธอไม่รู้ตัว ข้อมูลนี้ไม่ได้เป็นหลักฐานมัดตัว แต่เริ่มสะท้อนรูปแบบพฤติกรรม ตำรวจนำคลิปจากกล้องวงจรปิดของอาคาร และส่งให้ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์วิเคราะห์ ผู้เชี่ยวชาญรายนั้นเขียนรายงานว่า ในภาพลิฟต์ชายคนดังกล่าวแสดงภาษากายแบบควบคุม ยืนขวางประตูใช้การสัมผัสบังคับทางกายภาพแบบแนบเนียน และมีสายตาเฝ้าระวังทุกการเคลื่อนไหวของผู้หญิงข้างตัว คำว่าควบคุมทางจิตวิทยาถูกใช้ในรายงานหลายครั้ง เจ้าหน้าที่นำรายงานนี้เข้าสู่เอกสารสอบสวนภายใน และเริ่มเปรียบเทียบกับคำให้การของชายคนนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เขาบอกว่าไม่มีความขัดแย้งในบ้านและลิซ่าไม่เคยแสดงความไม่พอใจ เมื่อเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีพยานใหม่ ชายคนนั้นเริ่มเปลี่ยนคำอธิบายบางส่วน เขาบอกว่าอาจมีปากเสียงบ้างแต่เป็นเรื่องปกติในคู่รัก และผมแค่ห่วงเธอไม่อยากให้เธอเสียเวลาในสังคมที่ไม่เหมาะสม คำว่าสังคมที่ไม่เหมาะสมถูกเจ้าหน้าที่ขอให้เขาอธิบายเพิ่ม เขาตอบว่าเพื่อนบางคนของเธอไม่ส่งผลดีต่อชีวิต ในขณะเดียวกันตำรวจพบว่าลิซ่าเคยพยายามติดต่อสายด่วนให้คำปรึกษา ข้อมูลนี้ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ แต่เจ้าหน้าที่บันทึกไว้ว่าเธอใช้ชื่ออื่น และพูดเพียงว่าฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรเอง ช่วงเวลาโทรศัพท์นั้นเกิดขึ้นเพียงสามวันก่อนเสียชีวิต ไม่มีการพูดถึงการทำร้ายร่างกาย ไม่มีคำว่าอันตราย แต่มีคำที่แสดงถึงความรู้สึกว่าติดอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อข้อมูลนี้ถูกนำเสนอร่วมกับพฤติกรรมในคลิป ข้อความเก่า และคำให้การจากเพื่อน ภาพในหัวของทีมสอบสวนเริ่มชัดขึ้นทีละน้อย ในสายตาของคนทั่วไป ลิซ่าคือหญิงสาวที่ดูมีชีวิตมั่นคง อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่กับแฟนหนุ่มที่มีฐานะ แต่ในความเป็นจริง เธอไม่มีแม้แต่สิทธิ์จะตัดสินใจเรื่องเสื้อผ้าที่จะใส่ในแต่ละวัน ไม่มีสิทธิ์จะใช้โทรศัพท์ได้โดยไม่ถูกตรวจสอบ ไม่มีสิทธิ์จะออกจากห้องหากไม่ได้รับอนุญาต ไม่มีแม้แต่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับพูดความรู้สึก คำว่าควบคุมในคดีนี้ ไม่ได้อยู่ในรูปของความรุนแรงทางร่างกาย แต่มาในรูปของคำพูด สายตา และพฤติกรรมที่ซ้ำซ้อน เมื่อทีมสอบสวนพูดคุยกับแม่ของลิซ่าอีกครั้ง เธอเล่าถึงสิ่งหนึ่งที่ลูกสาวเคยพูดไว้ แม่ หนูรู้ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้หนูจากไปง่ายๆ หมายค้นฉบับที่สองถูกออกโดยศาลท้องถิ่นซิดนีย์ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจห้องพักชั้น สิบห้า อีกครั้ง คราวนี้เน้นตรวจอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลในโทรศัพท์ และพื้นที่ซ่อนของส่วนตัว ในลิ้นชักล็อกเกอร์หลังตู้เสื้อผ้า เจ้าหน้าที่พบโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ไม่ใช่ของลิซ่าและไม่ใช่ของผู้ชายที่พักอยู่ โทรศัพท์เครื่องนั้นไม่มีซิมการ์ด แต่เมื่อเปิดใช้งานพบแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับติดตามตำแหน่ง มีข้อมูลตำแหน่งของลิซ่าในช่วงหลายเดือนย้อนหลัง และมีบันทึกเวลาเข้าออกจากอาคารโดยละเอียด เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ถูกใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น และทำหน้าที่เหมือนศูนย์กลางการเฝ้าติดตาม ในขณะเดียวกันคอมพิวเตอร์ของชายคนนั้น ถูกส่งไปตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี มีการลบไฟล์จำนวนมากในช่วงวันเกิดเหตุ รวมถึงข้อความบางชุดที่เกี่ยวข้องกับการค้นหาคำว่า กล้องวงจรปิดในอาคารที่อยู่อาศัยลบประวัติโทรศัพท์ และตรวจสอบการนอกใจ คำค้นเหล่านี้ไม่ได้บอกความผิดโดยตรง แต่แสดงภาพของความวิตกกังวลและความพยายามควบคุม เจ้าหน้าที่สอบถามบุคคลใกล้ชิดของชายคนนั้นเพิ่มเติม หนึ่งในอดีตผู้ร่วมงานที่เคยทำงานฝึกสอนกับเขา ให้ข้อมูลว่าเขาเคยพูดว่าการปล่อยให้ผู้หญิงมีอิสระมากเกินไปเป็นปัญหา อีกคนหนึ่งบอกว่าเขาไม่เคยไว้ใจใคร แม้แต่คนที่เขารักที่สุด เมื่อนำข้อมูลเหล่านี้มาเปรียบเทียบกับรายงานพฤติกรรม ผู้เชี่ยวชาญจิตวิทยาเริ่มใช้คำว่า ลักษณะควบคุมในระดับสูง ความหลงไหลแบบครอบงำ และความกลัวการสูญเสียที่ผิดปกติ ในเอกสารรายงานมีการประเมินว่า หากลิซ่าพยายามออกจากความสัมพันธ์ และไม่ได้แจ้งเขาล่วงหน้า มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะพยายามหยุดยั้งอย่างเด็ดขาด เจ้าหน้าที่สอบถามแม่ของลิซ่าอีกครั้ง เธอยืนยันว่าลูกสาวฉันกำลังจะหนีในวันนั้น เธอวางแผนไว้หมดแล้ว มีกุญแจ มีโทรศัพท์สำรอง มีคนรอรับข้างล่าง แต่เธอไม่เคยได้เดินออกจากห้อง การสืบสวนเริ่มโฟกัสไปที่ช่วงเวลา เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้า ช่วงเวลานั้นไม่มีพยานบุคคล ไม่มีภาพกล้องในห้อง มีเพียงเสียงจากระบบรักษาความปลอดภัยที่บันทึกไว้บางส่วน คำพูดสุดท้ายที่ได้ยินในบันทึกเสียงคือ เธอไม่มีทางหนีฉันได้ ในขณะเดียวกันชายคนนั้นเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เขาหยุดให้ความร่วมมือในการสอบสวน ไม่ตอบคำถามเพิ่มเติม และเปลี่ยนทนายความ ตำรวจเริ่มเตรียมคำร้องขออนุมัติหมายจับ โดยใช้หลักฐานทั้งหมดที่มี รวมถึงข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ พยานบุคคล และการวิเคราะห์พฤติกรรมย้อนหลัง คำถามไม่ใช่แค่ใครทำ แต่คือตั้งใจหรือไม่ สองสัปดาห์หลังการเสียชีวิตของลิซ่า เจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งรัฐนิวเซาท์เวลส์ออกหมายจับชายวัย สามสิบห้า ปี ข้อหาคือมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้ลิซ่าฮานัมเสียชีวิตโดยเจตนา หมายจับออกตามคำร้องของฝ่ายอัยการ โดยใช้หลักฐานจากเสียงบันทึกภาพกล้องวงจรปิดข้อความในโทรศัพท์ และพฤติกรรมที่แสดงลักษณะควบคุมอย่างชัดเจน ชายคนนั้นคือไซมอนกิต อดีตเทรนเนอร์ฟิตเนส ผู้ที่เคยถูกมองว่าเป็นคนรักที่ใส่ใจและดูแลลิซ่า เขาถูกควบคุมตัวที่สถานีตำรวจซิดนีย์ ในวันที่หมายจับมีผลบังคับใช้ เมื่อสอบปากคำ เขายังคงยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนผลักเธอลงจากระเบียง เขาอ้างว่าเธอเสียการทรงตัวหลังจากทะเลาะกัน เขาบอกว่าผมพยายามรั้งเธอไว้ แต่เธอหุนหันออกไปที่ระเบียง แล้วมันก็เกิดขึ้นเร็วเกินไป แต่คำให้การของเขาขัดกับภาพจากกล้อง ที่แสดงว่าไม่มีใครเห็นลิซ่าเดินไปที่ระเบียง และไม่มีหลักฐานว่าเธอเปิดประตูกระจกด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกัน พยานหลักฐานจากข้อความเก่า อีเมล และการติดตามตำแหน่ง แสดงว่าเขาเคยเตือนลิซ่าหลายครั้งว่า อย่าพยายามหนีไปโดยไม่บอกฉัน นักจิตวิทยาในทีมสอบสวนวิเคราะห์ว่า เขามีรูปแบบการควบคุมแบบจิตวิทยาเชิงรุก คือไม่ใช้ความรุนแรงต่อหน้า แต่ใช้การควบคุมทางสังคม ความกลัว และความรู้สึกผิด เพื่อให้คู่รักไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง แรงจูงใจที่อัยการเชื่อว่าเป็นสาเหตุหลักคือ ความกลัวการถูกทิ้งในระดับที่ผิดปกติ และการไม่ยอมให้สูญเสียการควบคุม แม่ของลิซ่าเคยบอกว่า ลูกสาวฉันเคยพูดว่า เขาไม่ได้รักหนูในแบบที่ให้หนูเป็นตัวของตัวเอง เขารักหนูในแบบที่เขาควบคุมได้เท่านั้น ไซมอนปฏิเสธข้อกล่าวหา เขาให้การว่าตนเองรักลิซ่าอย่างแท้จริง และไม่มีเจตนาจะทำให้เธอเสียชีวิต แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดข้อความเสียงจากระบบรักษาความปลอดภัย โดยเฉพาะประโยค เธอไม่มีทางหนีฉันไปได้ เขานิ่งไปหลายวินาที แล้วพูดว่าผมอาจจะพูดแบบนั้น เพราะตอนนั้นผมกลัวจริงๆว่าเธอจะไป ไม่ใช่คำสารภาพ แต่เป็นประโยคที่แสดงว่า เขารู้ว่าเธอกำลังจะไป และเขาไม่พร้อมให้มันเกิดขึ้น ในคำให้การของเพื่อนลิซ่าคนหนึ่ง เธอบอกว่าลิซ่าเคยกลัวว่า ถ้าเขารู้ว่าเธอกำลังวางแผนหนี เธออาจไม่ได้มีโอกาสออกจากห้องนั้นเลย หลักฐานจากการตรวจสอบห้องพัก พบรอยนิ้วมือของไซมอนบนกรอบประตูระเบียง และร่องรอยการกดลายนิ้วมือบริเวณกระจก แสดงว่าเขาอยู่ใกล้จุดนั้นในช่วงเวลาที่ลิซ่าตกลงมา ไม่พบร่องรอยการดิ้นรน ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของบุคคลอื่น แต่ภาพรวมของเหตุการณ์ แสดงถึงสถานการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยอุบัติเหตุ ฝ่ายอัยการเตรียมสำนวนส่งฟ้อง และระบุในเอกสารอย่างชัดเจนว่า การกระทำของจำเลยเป็นผลจากแรงจูงใจในการรักษาความควบคุม และเป็นผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลทางอำนาจ ไซมอนถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการ และถูกควบคุมตัวระหว่างรอการพิจารณาคดี เดือนกรกฎาคมปีถัดจากเหตุการณ์ คดีการเสียชีวิตของลิซ่าฮานัมเข้าสู่ชั้นศาลอย่างเป็นทางการ ศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์ในเมืองซิดนีย์ เปิดการพิจารณาคดีโดยมีคณะลูกขุนรวมกับผู้พิพากษาอาชีพ ไซมอนกิตผู้ต้องหาถูกนำตัวขึ้นศาลพร้อมทีมทนายความส่วนตัว เขายืนยันคำให้การเดิมว่าไม่มีเจตนาจะทำให้ลิซ่าเสียชีวิต และสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ เขาแต่งกายเรียบร้อย ไม่แสดงอารมณ์รุนแรง พูดกับสื่อเพียงว่าผมยังคงรักเธอ ฝ่ายอัยการเปิดสำนวนโดยชี้ว่า การเสียชีวิตของลิซ่าไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีปัจจัย แต่เป็นผลสะสมจากการควบคุม ความกลัว และพฤติกรรมที่เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายเดือน ในศาลอัยการใช้คำว่า ความสัมพันธ์ที่ลิดรอนอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ และระบุว่าลิซ่าไม่มีโอกาสจะออกจากความสัมพันธ์โดยสันติ ภาพจากกล้องวงจรปิดถูกนำเสนอเป็นหลักฐาน โดยเฉพาะคลิปในลิฟต์ที่ลิซ่าพยายามหลบสายตา และไซมอนยืนขวางประตู อัยการกล่าวว่าภาพนี้แสดงให้เห็นรูปแบบพฤติกรรมที่เป็นระบบ ไม่ใช่การกระทำเพียงครั้งเดียวในวันเกิดเหตุ ฝ่ายจำเลยพยายามตั้งคำถามกับเจตนา ทนายของไซมอนชี้ว่า ไม่มีหลักฐานว่ามีการผลัก ไม่มีเสียงทะเลาะอย่างรุนแรง และไม่มีรอยฟกช้ำที่บ่งบอกถึงการใช้กำลัง พวกเขายืนยันว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมีความตึงเครียด แต่ไม่ถึงขั้นอันตรายถึงชีวิต เมื่อแม่ของลิซ่าขึ้นให้การ เธอพูดเสียงสั่นว่าลูกสาวฉันพูดกับฉันหลายครั้งว่าเธอรู้สึกเหมือนอยู่ในกรง และเขาคือคนที่ถือกุญแจ เธอเล่าว่าลิซ่าเคยขอให้เธอส่งเงินโดยไม่ให้แฟนรู้ และเคยถามว่าจะหาที่พักชั่วคราวได้ที่ไหนถ้าออกจากห้องทันที ข้อความเสียงจากระบบรักษาความปลอดภัยของอาคารถูกเปิดในศาล เสียงของลิซ่าพูดว่าอย่าทำแบบนี้ตามด้วยเสียงของชายคนหนึ่งที่ตอบว่า เธอไม่มีทางหนีฉันได้ ฝ่ายจำเลยโต้แย้งว่าเสียงนั้นไม่ใช่การข่มขู่ แต่เป็นเสียงของคนที่กำลังกลัวจะสูญเสียคนรัก ทนายความฝ่ายไซมอนพยายามชี้ว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงอารมณ์พุ่งสูง ไม่ใช่แผนการหรือเจตนาที่เตรียมไว้ล่วงหน้า แต่ฝ่ายอัยการยืนยันว่า ไม่มีความจำเป็นต้องพิสูจน์ว่าเป็นการวางแผน แต่ต้องพิสูจน์ว่าการกระทำเกิดจากการตัดสินใจที่ชัดเจนและมีผลให้ผู้อื่นเสียชีวิต ศาลเปิดโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาให้ความเห็น นักจิตวิทยารายหนึ่งระบุว่าจำเลยมีลักษณะของบุคลิกภาพแบบควบคุมสูง มีปัญหาการจัดการอารมณ์เมื่อต้องเผชิญกับการสูญเสียอำนาจ ในศาลไม่มีภาพลิซ่า แต่ทุกเสียงในห้องนั้น พูดถึงเธอในฐานะหญิงสาวที่พยายามจะออกไปจากชีวิตที่เธอไม่ได้เลือก ไซมอนนั่งฟังเงียบๆ เขาไม่พูดกับนักข่าว และไม่มีคำขอโทษใดๆต่อครอบครัวของลิซ่าในวันแรกของการพิจารณา ศาลยังไม่ตัดสิน แต่ทุกประโยคทุกภาพทุกพยาน ค่อยๆสร้างภาพความจริงขึ้นทีละชั้น ในตอนถัดไป จะเป็นคำพิพากษาอย่างเป็นทางการ ศาลจะเป็นผู้พูดคำสุดท้ายในคดีนี้ ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ลิซ่าเสียชีวิต คืออุบัติเหตุความประมาทหรือเจตนา การพิจารณาคดีลิซ่าฮานัมดำเนินต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวัน ศาลฟังคำให้การจากทุกฝ่าย พิจารณาหลักฐานภาพ เสียง ข้อความ พฤติกรรมและรายงานของผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีภาพเหตุการณ์โดยตรง ไม่มีพยานในห้องขณะเกิดเหตุ แต่หลักฐานทั้งหมดพาไปยังคำถามเดียวกัน ลิซ่าออกจากห้องไปด้วยตัวเอง หรือมีใครบางคนไม่ให้เธออยู่ต่อ วันพิพากษา ศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์อ่านคำตัดสินต่อหน้าจำเลย คณะลูกขุนใช้เวลาพิจารณาร่วมกันกว่าสิบชั่วโมง และมีมติเป็นเอกฉันท์ ไซมอนกิตมีความผิดฐานปลิดชีพผู้อื่นโดยเจตนา ศาลระบุว่าจำเลยมีพฤติกรรมควบคุมเหยื่ออย่างต่อเนื่อง สร้างสถานการณ์กดดัน และเมื่อเหยื่อพยายามออกจากความสัมพันธ์ จำเลยเลือกใช้การกระทำทางกายภาพเพื่อหยุดยั้ง ผู้พิพากษากล่าวว่า แม้ไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ แต่พฤติกรรมของจำเลยก่อน ระหว่าง และหลังเหตุการณ์ แสดงให้เห็นเจตนาในการควบคุม การปิดกั้นทางเลือกของเหยื่อ และการไม่ยอมรับการสูญเสียอำนาจ คำให้การที่จำเลยกล่าวว่าเป็นอุบัติเหตุ ถูกศาลมองว่าขัดกับพฤติกรรมที่พบหลังเหตุการณ์ เช่น การปิดบังโทรศัพท์ การลบข้อความ การเข้าไปในห้องเก็บของ การพูดว่าลิซ่าปลิดชีพตัวเองทั้งที่ไม่มีหลักฐานสนับสนุน ศาลสั่งลงโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยมีระยะเวลาขั้นต่ำที่จำเลยจะต้องรับโทษในเรือนจำก่อนขอทัณฑ์บนคือ ยี่สิบห้า ปี เมื่อคำพิพากษาถูกอ่านจบ แม่ของลิซ่าหลับตานิ่ง ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีการแสดงความดีใจ มีเพียงมือของเธอที่กุมภาพถ่ายลูกสาวไว้แน่น เธอกล่าวกับผู้สื่อข่าวหลังออกจากศาลว่า มันไม่ได้ทำให้ลูกฉันกลับมา แต่มันทำให้เธอไม่ถูกลืมว่าเคยพูดว่า หนูรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในห้องที่ไม่มีประตู ทนายฝ่ายจำเลยแถลงว่า ลูกความของเขารู้สึกผิดหวังกับคำตัดสิน แต่จะเคารพกระบวนการยุติธรรม ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีจดหมายจากผู้ต้องหา ไม่มีการอุทธรณ์ในทันที แต่มีการรายงานว่าไซมอนกิจถูกควบคุมตัวในเรือนจำความปลอดภัยสูง และถูกแยกจากนักโทษทั่วไป ผู้พิพากษาทิ้งท้ายในห้องพิจารณาว่า ในสังคมที่เท่าเทียม ความรักต้องไม่ถูกใช้เป็นข้ออ้างในการลิดรอนเสรีภาพ และไม่มีใครมีสิทธิ์ควบคุมผู้อื่นจนเขาไม่มีทางเลือก คดีนี้จบลงด้วยการตัดสินที่ชัดเจน แต่สำหรับหลายคนที่ฟังเรื่องนี้ มันไม่ได้จบแค่ในห้องศาล ในตอนสุดท้าย เราจะพูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงในสังคม และคำถามบางคำถาม ที่ยังไม่มีคำตอบจนถึงวันนี้ หลังคำพิพากษา คดีลิซ่าฮานัมไม่ใช่เพียงคดีในศาล แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่มีด้านมืด แม้จะไม่มีรอยช้ำ แม้จะไม่มีคำหยาบ แต่ความรุนแรงอาจเกิดขึ้นได้ในความเงียบ แม่ของลิซ่ายังคงอาศัยอยู่ในแคนาดา เธอไม่ได้กลับไปที่ออสเตรเลียอีกเลย ไม่มีพิธีรำลึก ไม่มีงานใหญ่ มีเพียงบ้านหลังเล็กที่เธอวางภาพลูกสาวไว้กลางโต๊ะ และพูดกับภาพนั้นทุกเช้า เธอกล่าวกับสื่อหลังคำพิพากษาว่า ฉันไม่อยากให้ใครต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่ลูกฉันเคยอยู่ ถูกจำกัดโดยคนที่อ้างว่ารัก จนไม่มีแม้แต่ทางออก ในออสเตรเลีย คดีนี้ถูกพูดถึงในสื่อมวลชนมากกว่าหนึ่งปี มีการอภิปรายในรัฐสภา มีการปรับแนวทางรับแจ้งเหตุของสายด่วนให้คำปรึกษา โดยเฉพาะกรณีความสัมพันธ์ที่มีการควบคุมแต่ไม่มีร่องรอยทางกายภาพ บางองค์กรออกคู่มือให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจคำว่า ความสัมพันธ์ไม่ปลอดภัยว่าอาจไม่ใช่แค่เรื่องการทำร้าย แต่รวมถึงการควบคุมการกดดันทางอารมณ์และการตัดขาดจากโลกภายนอก ในหลายเมือง มีการจัดอบรมเจ้าหน้าที่ชุมชนให้สังเกตพฤติกรรมเสี่ยง ไม่ใช่แค่ของเหยื่อ แต่ของผู้ที่อาจเป็นผู้ก่อเหตุ โรงเรียนในบางเขตเพิ่มวิชาเสริม ให้เด็กเรียนรู้ว่าความรักไม่ควรมีการควบคุม และการบังคับให้ใครทำตามไม่ใช่การแสดงความห่วงใย ชื่อของลิซ่าฮานัมถูกนำไปตั้งเป็นชื่อของกองทุนสนับสนุนเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว ในรัฐนิวเซาท์เวลส์และมีการมอบทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาจิตวิทยาที่ทำวิจัยด้านนี้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ยังมีคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ ถ้าไม่มีเสียงที่ระบบรักษาความปลอดภัยบันทึกไว้ ถ้าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด ถ้าไม่มีข้อความในโทรศัพท์ ไซมอนกิตจะถูกตัดสินว่าผิดหรือไม่ ถ้าเพื่อนไม่จับภาพหน้าจอ ถ้าแม่ไม่บินมาทันที ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งไม่ส่งข้อความเพียงว่าถ้าฉันหายไปบอกแม่ที คดีนี้จะมีจุดจบแบบเดิมหรือเปล่า ไม่มีใครตอบได้ และไม่มีใครสามารถนำลิซ่ากลับคืนมา สิ่งที่เหลืออยู่คือคำพูดของเธอ ที่ยังถูกย้ำซ้ำจากปากของแม่ เขารักหนูในแบบที่เขาควบคุมได้เท่านั้น มันไม่ใช่แค่ความรักที่ผิด แต่มันคือคำเตือน เตือนว่าคนที่ยิ้มให้เราทุกวัน อาจไม่ได้หวังให้เราเป็นอิสระจริง ฮ่าฮ่าคดีนี้ปิดแล้วในชั้นศาล แต่ไม่ควรถูกปิดในความทรงจำของสังคม เพราะความเงียบ ความควบคุม และความกลัวที่ไม่มีเสียง ยังคงเกิดขึ้นในบ้านที่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในมีอะไร กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ฟังเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ